เมื่อนี้ก็สิต่อ ต่อจากเมื่อวานหน่อยหนึ่งเพราะว่า เวลาเหลือหน่อย หมายถึงเวลามื้อนี้เหลือหน่อยแล้ว เมื่อวานเราได้ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องโลกทิพย์ หลวงปู่สมชายทิตาวิริโย เพิ่นมรณภาพสิบห้าชั่วโมง เทวทูตได้พาเพิ่นไปโลกทิพย์ สิบห้าชั่วโมงเพิ่นได้ฟื้นมา ฟื้นมาก็รายละเอียดต่างๆหลวงตาใหญ่ท่านครูบาคำพันธ์ คัมภีรญาโณเพิ่นกราบเรียนสัมภาษณ์ ตอนตอนที่หนึ่งเมื่อวานเนี่ย ครูบาได้นำเสนอไปแล้วเมื่อนี้ก็ต่อตอนที่สองเนาะ ข้าพเจ้า หลวงตาใหญ่ท่านครูบาคำพันธ์ คัมภีรญาโณ จึงกราบเรียนถามต่อไปว่า เท่าที่ท่านอาจารย์สังเกตดูในอิริยาบถต่างๆมีอะไรบ้างที่แปลกจากมนุษย์เราครับผม ท่านตอบว่ามีแปลกอยู่หลายอย่าง เช่นตอนที่ผมออกจากร่างใหม่ๆผมนึกถึงสามเณรที่ป่วย ในวงเล็บสามเณรคำสิงวัดป่าอิสรธรรม ซึ่งมีพระมาบอกตั้งแต่ตอนพลบค่ำ พอนึกได้ก็ตั้งใจว่าจะไป ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ก้าวเดิน แต่จะไปด้วยเหตุใดไม่ทราบ ปรากฏว่าผม ไปถึงสามเณรทันที และมองเห็นสามเณรนอนหลับเป็นปกติอยู่ แต่นึกถึงสงสัยว่าสามเณรยังร้อนอยู่จึงคิดจะจับดู แต่ก็กลัวว่าสามเณรจะตื่น เดี๋ยวจะทำให้ไม่สบายพอคิดได้ดังนี้ก็เลยหยุด ต่อจากนั้น ก็นึกถึงเรื่องกฐินและอุปกรณ์การทำกฐิน ท่านทำกันอย่างไรบ้าง พอไปถึงศาลาการประเรียนเห็นพระเณรกำลังฉันน้ำร้อนกันอยู่ มีความรู้สึกว่านี่แสดงให้เห็นว่าเป็นตอนกลางคืน เพราะตามปกติ พระกรรมฐานสำนักที่ผมไปอาศัยอยู่นั้นคือวัดป่าอิสรธรรม ท่านฉันน้ำร้อนกันตอนกลางคืน พอเห็นก็จำได้ว่าเป็นกลางคืน แต่ ทำไมเรามองเห็นอะไรได้ชัดเหมือนเหมือนกับเรามองในห้องตอนกลางวันนั่นแหละ สิ่งที่ทำให้แปลกอีกอย่างหนึ่ง ก็คือเวลามองขึ้นไปบนท้องฟ้า สามารถแลเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าเหมือนกับเวลากลางคืน จึงทำให้เกิดความมั่นใจยิ่งขึ้นว่าเป็นเวลากลางคืนแน่นอน พอดีตอนนั้นท่านพระอาจารย์ศรีลาอิสโร ศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตรูปหนึ่ง ท่านกำลังปรารภถึงผมอยู่ผมก็คือหลวงปู่สมชายฐิตวิริโย ท่านพูดในลักษณะยกย่องว่าเป็นผู้ทำจริงเอาจริงในทำนองนี้แหละ พอได้ยินดังนั้นรู้สึกไม่สบายใจเดี๋ยวใครเห็นเข้าจะหาว่าเรามาแอบฟังเรื่องราวต่างๆ ซึ่งเป็นการเสียมารยาทและผิดพระวินัยด้วย จึงได้รีบออกจากสถานที่นั้นทันที เดินออกมา ลานวัดก็ไปเจอสุนัขตัวหนึ่งเข้า มันวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหนีทันทีและทำท่ามองมองในลักษณะหวาดหวาด ตามปกติสุนัขตัวนั้นกับผมรู้สึกว่ามันเชื่องมาก เพราะผมเคยสะกดจิตเล่นกับมันทุกวัน ฝึกแบบจิตวิทยา ผมไปไหนมันชอบวิ่งตามแต่ตอนนี้เห็นแล้ว ทำไมมันวิ่งหนีก็ไม่รู้ เมื่อผมฟื้นขึ้นมาแล้วผมจึงคิดดูว่าสุนัขตัวนั้น จะเห็นผีหรือเปล่าก็ไม่ทราบน่าสงสัย ข้าพเจ้าหลวงตาใหญ่ท่านครูบาคำพันธ์คัมภีรญาโณจึงกราบเรียนถามต่อไปว่า ในระหว่างที่ท่านอาจารย์ไปสู่โลกทิพย์นั้น เขาพาไปด้วยยานพาหนะอะไรครับผม ท่านตอบว่าตอนนั้นพอดีผมกลับจากไปดูสามเณร เข้าไปในกุฏิ เห็นผมเห็นผมนอนอ้าปากตาเหลือกอยู่ ผมแปลกใจจึงดำริอยู่ในใจว่าทำไมเราเป็นสองคนได้ แม่เพ็ง คือเป็นสองคนใดมันนะ ที่ยืนอยู่นี้ก็เรา ที่นอนอ้าปากตาเหลือกอยู่นั้นก็เรา มันอะไรกันแน่ เราจะพิสูจน์ให้เข้าใจ เมื่อครูบาอาจารย์ถามเผื่อครูบาอาจารย์ถามพรุ่งนี้เราจะได้กราบเรียนท่านถูก เลยคิดเฉลียวใจตอบไปอีกว่านี่หรือที่ท่านว่าผลของสมาธิสามารถทำคนคนเดียวให้เป็นหลายคนก็ได้ กำลังใคร่ครวญอยู่ไม่นานก็มีชายสองคน นุ่งขาวห่มขาวมาจากไหนไม่ทราบ พูดว่าผมจะพาท่านไปเที่ยวบ้านท่าน ผมคือหลวงปู่สมชายตีตาริโยเลยถามเขาว่าบ้านที่ไหน ที่ร้อยเอ็ดนะหรือ เขาตอบว่าไม่ใช่ ผมเลยพูดกับเขาว่าอาตมายังสงสัยอะไรอยู่เพราะเวลานี้อาตมาเป็นสองคน ที่นอนอยู่นั้นก็เป็นอาตมา และที่ยืนอยู่นี่ก็เป็นอาตมา ถ้ายังไม่เข้าใจ พรุ่งนี้เวลาครูบาอาจารย์ถามประเดี๋ยวจะกราบเรียนท่านไม่ถูก เขาว่าไม่เป็นไร ถ้าไปกับพวกผมจะสิ้นสงสัยเอง ผมจึงย้อนถามเขาว่าจริงหรือ เขาก็ตอบว่าจริง ถามสองครั้งเขาก็ยังยืนยันว่าจริง ผมจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นตกลง พอตกลงเท่านั้นแหละก็ปรากฏว่า ผมลอยติ้วตามเข้าไปทันทีไปทางทิศตะวันออกลอดกิ่งกระบอกออกไป ผมจึงถามเข้าไปว่าจะไปไหน เขาเลยชี้ให้ดู เห็นดวงดาวดวงหนึ่งซึ่งลอยอยู่ข้างหน้าที่จะไปคล้ายๆกับดาวเพชรตามที่ทางภาคอีสานเรียกเรียกกัน พอเขาบอกว่าไปนะก็ปรากฏว่าเราพุ่งวูบเข้าไปหาดาวดวงนั้นเป็นลำดับลำดับ ดาวดวงนั้นก็ปรากฏโตออกโตออก พอเข้าไปใกล้ๆผมสังเกตดูรู้สึกว่ามีแสงนุ่มนวลเหมือนพระจันทร์ พอเข้าใกล้จริงๆรู้สึกคล้ายๆจะเหมือนกับโลกมนุษย์ แต่พอเข้าไปถึงปุ๊บก็เหมือนโลกมนุษย์เรา แปลกแต่ว่าแปลกแต่ว่าต้นไม้เป็นระเบียบ และสูงมีกิ่งก้านสาขาประสานกันมองมองดูสวยมาก ข้างล่างมีหญ้าขึ้นสม่ำเสมอดีไม่มีสูงสูงต่ำต่ำพอถึงตอนนี้จิตของเรามีความเปลี่ยนแปลง สองเอ่ออย่างหน้ามือเป็นหลังมือทันทีไม่เหมือนตอนแรก พอถึงที่นั้นแล้ว จิตใจอ่อนโยนมากอ่อนโยนจริงๆอย่างบอกไม่ถูก ถ้าใครไปถึงแล้วจะรู้เองว่าจิตใจมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพราะบางอย่างไม่สามารถจะเล่าให้ถูกต้องตามความรู้สึกภายในได้ อุปมาเหมือนรสชาติของผลไม้ ผู้ที่ยังไม่เคยชิมดูถึงแม้ใครจะพรรณนาเรื่องรสชาติให้ฟังสักเท่าไหร่ ก็ไม่สิ้นสงสัยลงได้ ฉันใดเรื่องผมเล่าสู่ฟังก็เหมือนกันฉันนั้น เมื่อเรายังไม่ถึงก็ไม่รู้ว่าจิตเปลี่ยนแปลงอย่างไร บอกกันไม่ถูกถึงแล้วไม่ต้องมีใครบอกก็สิ้นสงสัยเอง และยังมีข้อสังเกตอยู่อีกอย่างหนึ่งว่า พอก้าวเข้าไปถึงเราจะได้ยินเสียงขับกล่อมอยู่ตลอดเวลา คล้ายๆดนตรีเสียงนิ่มนวลมาก จนไม่สามารถบรรยายให้ถูกต้องกับความเป็นจริงได้ ทำให้จิตใจของเราอ่อนโยนเยือกเย็นและสุขุมเป็นลำดับแต่ไม่รู้ว่าต้นเสียงนั้นอยู่ที่ไหน เขาก็พาผมผ่านเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงบ้านหลังหนึ่งเขาจึงบอกว่านี่แหละคือบ้านของท่าน ผมจึงถามเขาว่าใครเป็นคนมาสร้าง เขาบอกว่าที่นี่โลกทิพย์ โลกทิพย์ครับไม่มีใครมาสร้างเกิดขึ้นมาเอง เป็นเองเนื่องจากอานิสงส์ที่ท่านท่องปาติโมกข์และสวดได้ดีมาก ตอนจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าภูธรพิทักษ์ บ้านธาตุนาเวงจังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า กับท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรกับท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ซึ่งเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตรูปหนึ่งปราสาทหลังนี้แหละเป็นอานิสงส์ ผมฟังแล้วรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ทั้งดีใจและก็เสียใจระคนกัน แต่ก่อนผมนึกว่าครูบาอาจารย์ท่านหานโยบายให้ลูกศิษย์ขยัน ผมจึงนึกอุทานในใจว่าแหม ถ้าเรารู้อย่างนี้ จะพยายามทุกวิถีทางในเรื่องการบุญการกุศล เราจะทำให้เต็มที่และให้อิ่มใจจนสุดความสามารถ พอดำริอยู่ในใจสักครู่ ก็มองไปทางด้านตะวันออกของปราสาท มีสวนมะม่วงสวยมาก เป็นระเบียบเรียบร้อยและร่มรื่นสวยงาม มีลานหญ้า มีน้ำตกไหลโซซ่าโซซ่า มีที่นั่งที่นอนสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ มองดูแล้วรู้สึกว่าเป็นสถานที่รื่นรมเป็นอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่ทำให้เพลิดเพลินจริงๆ ซึ่งผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย และเชื่อว่าในโลกมนุษย์เราคงไม่มีที่ไหนสามารถทำให้ร่มรื่นและสวยงามได้ถึงขนาดนั้น ผมจึงกราบ ผมจึงถามเขาว่าสวนนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง เขาจึงบอกว่าในปีพศเดียวกันพศเดียวกันก็สองสี่แปดเก้าเนาะ ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดป่า ภูธรพิทักษ์ ท่านไปบิณฑบาตที่บ้านธาตุนาเวง ได้มะม่วงมาท่านได้น้อมถวายครูบาอาจารย์และพระภิกษุสามเณรด้วยจิตน้อมลงในทางบุญกุศลจริงๆผลปรากฏว่าเป็นอานิสงส์ดังที่ท่านเห็นประจักษ์ตาอยู่อย่างอยู่นี่แหละครับ พอผมได้ฟังแล้วรู้สึกซึ้งใจมาก ซึ้งใจจนบอกไม่ถูกว่าซึ้งใจอย่างไร ตอนนั้นผมนึกขึ้นได้ในใจว่า เราเคยสร้างบุญกุศลไว้หลายอย่าง แต่ทำไมอานิสงส์จึงไม่ปรากฏ หรือทำบุญทีละอย่างอานิสงส์ปรากฏในที่ต่างกัน เพื่อทราบความจริงในเรื่องนี้จึงได้ถามเขาว่าที่อาตมาทำบุญไว้หลายอย่างเช่น ทอดผ้าป่าทอดกฐินเป็นต้นอานิสงส์เหล่านี้ไปปรากฏที่ไหน ก็ได้รับคำตอบจากเขาว่าอันนั้นท่านทำสักแต่ว่าทำ ทำสักแต่ว่าทำ จิตไม่ได้น้อมลง ในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลเลย ทำเป็นเพียงกิริยาเท่านั้นฉะนั้นอานิสงส์จึงไม่เกิดขึ้น แม้เพ่งอันนี้ขาดทุนเลยเนาะเสียเสียดาย มันต้องจิตน้อมเป็นบุญเป็นกุศลอีหลี จิตน้อมเป็นบุญเป็นกุศลจังจังสิได้ถ้าคิดว่า ทำบุญแล้วคนที่นับถือว่าเป็นคนใจบุญทำบุญแล้วก็สิได้หน้าได้ตา ทำบุญแล้วคนก็จะได้ยกย่องเอาไปลงโซเชียลมีเดียอย่างต่างใจบ่ได้น้อมเป็นบุญเป็นกุศลจริงสิมันบ่ได้นะได้เฉพาะชาตินี้ได้หน้าได้ตาได้อย่างสั้นแล้ว แต่อานิสงส์บ่ได้ตามไป อันนี้อันนี้เสียดายเยอะนะเนาะเสียดายสละแล้วก็ มันบ่ได้ผล ต้องให้ใจน้อมเป็นบุญเป็นกุศลอีหลี อันใดก็ เป็นยังไง ผันว่า เพิ่นเพิ่นยิ้มบ่ เออเออเออนั่นแหละอาจ เออเออแสดงเชื่อมโยงกันได้ <laughs> เออเออดีแล้ว พอผมได้ฟังเขาตอบดังนั้น ทำให้ผมเสียใจหนักเข้าไปอีกเป็นครั้งที่สอง ผมนึกถึงความเป็นจริงในอดีตที่ผ่านมา ก็ปรากฏแก่ใจของเรา ความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้นเพราะบางครั้งบางโอกาสจิตของเราไม่เป็นบุญเป็นกุศลเลยทำเป็นเพียงกิริยาเท่านั้น บางครั้งจิตดิ่งสู่ความสงบเป็นบุญเป็นกุศลจริงๆมีความเอิบอิ่มและแน่วแน่ ในผลของการบำเพ็ญบุญกุศลนั้น ดังเช่นตอนท่องปาฏิโมกข์และตอนไปบิณฑบาตได้มะม่วงมา ตอนนั้น จิตของผมน้อมลงสู่กระแสที่เป็นบุญจริงๆอย่างที่เขาตอบคำถามของเราได้อย่างถูกต้อง และในระหว่างที่สนทนา กับชาวโลกทิพย์อยู่นั้น มีความรู้สึกหลายอย่างเกิดขึ้นในดวงจิตของผม อย่างยากแก่การอธิบายให้ถูกต้องไปได้ได้ ยากแก่การอธิบายให้ถูกต้องได้เท่าที่สังเกตดูในขณะนั้นมีทั้งดีใจ เสียใจ ซึ้งใจ ที่ดีใจนั้นดีใจที่ได้เห็นโลกทิพย์ และได้เห็นอานิสงส์แห่งความดีที่เกิดขึ้น ทำให้สิ้นสงสัยว่านรกสวรรค์หรือโลกทิพย์มีจริงหรือไม่ ที่เสียใจนั้นเสียใจตรงที่ว่าเราได้ทำบุญไว้น้อยเหลือเกิน และเสียใจที่ทำให้เวลาผ่านไปขนาดนี้แต่ทำบุญได้เพียงแค่นี้ และเสียใจที่เมื่อก่อนเราไม่มีความเข้าใจ เรื่อง อานิสงส์ของบุญได้อย่างนี้ ถ้ารู้อย่างนี้จะทำบุญให้เต็มที่จนอิ่มใจ และอีกตอนหนึ่งที่ผมเสียใจมากคือตอนที่เขาพาไปชมปราสาทราชวังของเทพเจ้าทั้งหลาย ยิ่งผ่านลึกเข้าไปเท่าไหร่ เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของเทพเจ้าเป็นลำดับเป็นลำดับขึ้นไปเช่นปราสาทราชวังเครื่องประดับประดาปราสาทแต่ละหลัง ตลอดถึงบริษัทบริวารของเทพเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ดูช่างยิ่งใหญ่เสียจริงๆเมื่อเทียบกับปราสาทของเราแล้วเทียบกันไม่ได้เลย ถ้าเทียบกับโลกมนุษย์ของเราเหมือนกับเหมือนกันกับคนขอทานของเขายังกับเป็นมหาเศรษฐีฉะนั้น ที่ซึ้งใจนั้นซึ้งใจในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบทที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั้นเป็นความจริงเหลือเกิน และมีความอัศจรรย์ใจที่พระพุทธเจ้าท่านสามารถไปค้นเอาความจริงสิ่งลี้ลับทั้งหลาย มาเปิดเผยให้แก่บรรดามวลมนุษย์ทั้งหลายได้ทราบ รู้สึกว่าจิตมีความซาบซึ้งในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆผมก็สมมุติบัญญัติไม่ถูกว่าจิตมันซึ้งอย่างไร เราไม่สามารถ จะอธิบายให้ถูกต้องตามความเป็นจริงทุกอย่างได้พูดได้แต่ว่าซาบซึ้งและประทับใจมาก อย่างที่ไม่เคยมีมาในการก่อน มื้อนี้คงประมาณนี้ละเนาะเวลามันมีแค่นี้ เดี๋ยวมือมืออื่นเป็นตอนสาม มืออื่นเป็นตอนสาม ตอนสามก็จบในตอนสามโลกทิพย์มีอยู่สามตอนบัดนี้ รัชดาพรเจ้าก็ ไปอ่านไปวิเคราะห์เลยเพราะว่าครูบาตั้งใจเขียนขนาดเลยแล้วก็พยายามใส่สาระอยู่ ทุกๆข้อเขียนทุกๆประโยคไปตลอดทั้งหมดมีอยู่สามสิบห้าบท เก้าร้อยสี่หน้า หลายอยู่ <laughs> ค่อยๆอ่านกันไป น้องบีบีอย่าลืมอ่านนะ ทีนี้ก็ เราจะรับประเคน รบไทยธรรมวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์คุณาลัยแสงทิศขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์อุทิศท่านพระอาจารย์น็อตครับ นิมนต์ครับท่านเจ้าอาวาสท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาส ไปเชิญรับพรกัน กรวดน้ำเดี๋ยวเวลาพอเขียน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุยหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ ลังอยัญจะโค ทักขินาทินนาสังฆัมมิสุปฏิ ติตาเทียครัตตังหิตายัสสถานโส อุปกัปปติโส ยาติธัมโม จายังนิทัสสิโต เป ตานะโป ชาจกตา อุรา ราปลัญจะภิกขุนะมนุปทินนังตุมเห หิปุญญังปะสุตังอนัปปกันติอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโก ยสวัฏโก ปลวัฏโก วันนวัฏ โก สุขวัฏ โก โห ตุสัพพทาทุกขโรกพยา เว ราโส กาสัตตุจุปัตตวาอเนกา อันตรายา ปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิติตานังลาพังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุเจาวังโนจะโพ คังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทาโสที ภาวันตุเต ทำบุญแสยิตอาจารย์คุณาลัย แสงทิศก็สำเร็จโดยบริบูรณ์ หกสิบปีแล้วเป็นหนุ่มใหญ่เต็มที่แล้วตอนนี้ มีชัย